สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ช่องเจหมวยเบิกบานนะคะ แล้วก็ทีมงานข่าวสยามชนนะคะ อ่า วันนี้ มาอลังการมาก มาหาพี่ธรรมนูญนะคะ
ครับ ครับ
เอฟ ซี ถามหา ตอนนี้รู้สึกว่า เอฟ ซี ทางพี่นูนนี่เหนียวแน่นนะคะ
ครับ
ดูพี่นูนทุกคลิป แล้วก็ยังมี อ่า บางคนก็มีมาเช่ามั่ง มาหาถึงที่มั่งก็เริ่มมานะคะ
ครับ
นี่ก็เป็นความความดีใจของหมวยส่วนหนึ่งนะคะ ที่ อ่าทำให้พี่นูนมีคนเดินเข้ามาหาแล้วนะคะ แล้วก็มีแต่คนพอ สมควรเหมือนกันนะคะ ที่เดินเข้ามา เพราะว่า จากที่พี่ธรรมนูญแยกตัวออกมาปุ๊บมาทำกับหมวยปุ๊บเนี่ย ตอนนี้ก็คือ มีเรื่องดีขึ้นมาเยอะ เยอะ เยอะเพราะว่าหนึ่งได้เจอมิตรแท้เยอะใช่ไหมคะพี่อ่าพี่นูนได้เจอมิตรแท้มิตรภาพดีๆนะคะ
ครับ ครับ อ่า สวัสดีครับ ท่านสมาชิกและ เอฟ ซี ตลอดทั้ง ท่านผู้ฟังผู้ชมนะครับผมบารมีพระสมเด็จธรรมนูญนะครับศูนย์อยู่ที่ ตลาดนัด เครื่องบินกมที่ห้าตำบลวังตะโกนะครับ วันนี้ผมจะนำพระ เบญจภาคี
ค่ะ
มานำเสนอท่าน นะครับ อ องค์แรกนี่เป็น เนื้อ เปียกทองครับ เนื้อเปียกทองนะครับดูนะฮะเนื้อเปียกทอง นะครับเบญจภาคีที่มีความสวยงดงามมากนะครับ
ไม่วางเลยค่ะพี่ไม่ต้อง
แล้วด้านหลัง
เดี๋ยวหมดที่ให้
ดู
อ่าพูดเลย
ด้านหลัง
หลังนี้เป็นรอยนิ้วมือนะคะ
ครับหลังเป็นรอยนิ้วมือสวยมากนะครับเนื้อเปียกทองนะครับ
อืม อันนี้เปียกทองนะคะ
เปียกทองนะครับ
อ่า เบญจภาคีนี้ก็จะมีผ้าอะไรมั่งเอ่ย
ก็มีพระสมเด็จวัดระฆัง
อ่า
สุมกอ
อ่า
นางพญา
พระรอด
พระรอด
ค่ะ หงสุพรรณ
หงสุพรรณ
ค่ะ
จบแล้วครับ
นี่ค่ะมา
มานี่เลยครับ
มานี่เลยค่ะ อ่า
อันนี้ก็เป็นเนื้อเปียกทอง
ค่ะ
อีกอีกแล้วครับ เบญจภาคี เนื้อเปียกทอง นะครับ ด้านหลังก็ เหมือนกันกับอ๋อมีรอยปั๊มครับมีรอยปั๊มลายนิ้วมือครับ
อืมเหมือนกันใช่ไหมคะ
นะฮะ
อันนี้เป็นรอยรอยนิ้วมือหมดเลยนะคะ
มีรอย ครับเป็นรอยปั๊ม
อ่ารอยนิ้วมือหมดเลยนะคะ
เปียกทองนะครับ
อันนี้คือสวยงามนะคะชุดหนึ่งพี่นุนอ่าแบ่งปันไม่แพงนะคะ
อ่า จับต้องได้ครับ
จับต้องได้นะคะ
อันนี้ก็เป็นเนื้อต่อไปก็จะเป็นเนื้อสำริดครับ
อ่านี่เนื้อสำริดนะคะท่านผู้ชมอันนี้เนื้อสำริดนะคะ
ครับ เนื้อสำริดนะฮะ
นี่สวยงาม
ราคาก็จับต้องได้นะครับสวยงามมากนะครับ
ไม่ทราบว่าทุกเนื้อนี่ปล่อยเท่ากันไหมคะพี่แบ่งปันเท่ากันไหม
อ่า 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 นั่นนะ เท่าเท่ากันครับเพราะว่า
เท่ากันนะคะท่านผู้ชม
อธิษฐานจิตด้วยสมเด็จพระยันตอนโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังนะครับ
ค่ะ
ที่มาที่ไปนั้นก็แม่นยำชัดเจนถ้าใครมีบุญไม่มีวาสนานะครับหมดสิทธิ์ครอบครองนะครับ
ค่ะ อืมอ่ะอันนี้เป็นเนื้ออะไรเอ่ย
อ่าต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็น
เป็นเนื้อมก
อ่าอันนี้เป็นเนื้อ
เป็นเนื้อมก
สิริครับ
อ๋อเนื้อสิริ
เบญจสิริ เบญจสิรินะฮะ
บ้างเลยค่ะพี่
เบญ เบญจสิริ
อ่าเนื้อเบญจสิรินะคะ
เนื้อเบญจสิรินะ
สวยงามมากนะคะ
ด้านหลัง ด้านหลังจะเป็นมุก
อ่าเนี่ยเป็นมุกเป็นเป็นมุกนะคะท่านผู้ชม
ด้านด้านหลังจะเป็นมุกเขียนว่าสองสี่หนึ่งหนึ่ง สองสี่หนึ่งหนึ่งนะฮะ
อ่า เป็นมุกนะคะ
อ่าเบญจสิริ สองสี่หนึ่งหนึ่งนะสวยมากนะครับ อ่า
สวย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 
อ่า
อีกเนื้อเป็นอะไรคะเนี่ย
อ่าเนื้อเปียกทองแล้วก็มีข้างหลังจะมีเป็นสมเด็จโต นะจะมีรูป อ่าเป็นสมเด็จโตนะครับสมเด็จโตพรหมรังสีแห่งวัดระฆังนะครับดูตรงนี้
อืม
นะ นะ แล้วก็ด้านหน้าก็เปียกทองนะครับ ด้านหลังก็เป็น โตต่อไปก็เป็น ต่อไปก็เป็น เหล็ก เหล็กไหลนะครับสมเด็จเหล็กไหลสองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ นะ
ได้อยู่ในพศเดียวกันหมดเหรอคะ
อันนี้อันนี้สองสี่ศูนย์หนึ่งครับ
อ๋อ
อันนี้สองสี่ศูนย์หนึ่งด้านหน้าเป็น ปิดทองนะ
เป็นปิดทองใช่ไหม
ด้านหลังก็ ปิดทองคำแท้อีกครับ
อ้าว
ด้านหลังก็มีทองคำแท้อีกครับ
เอามีหน้ามีหลังแบบนี้นะคะรุ่นนี้อ่า
อ่า น่านี่ฮะด้านหลังก็ทองคำแท้อีกนะครับซึ่งหายากนะครับ
อืม
อันนี้ด้านหลังเป็นทองคำแท้
อืม อันนี้รุ่นเหล็กไหลนะคะ
อ่าเหล็กไหลนะครับ สองสี่ศูนย์หนึ่งนะครับด้านหลังก็เป็นทองคำแท้ นะครับ อ่าต่อไปก็จะเป็นพระ สมเด็จวัดระฆัง ที่ด้านหลังอาเปียกทอง ด้านหลังจะเป็น อ่ารูป ครุฑครับครุฑครุฑ รูปครุฑนะฮะ เปียกทอง ด้านหลังด้านหลังก็เป็นรูปครุฑ
อ๋อนี่เป็นครุฑเป็นครุฑทั้งหมดเลยอ่า
ครับ ครับหายากนะครับ
เพราะอันนี้เหมาะกับข้าราชการนะคะ
ครับครับ ถ้าใคร
อันนี้เหมาะกับข้าราชการนะคะ
อ่า ต้องการก็ ชุดไหนก็ให้แคปมาได้เลยนะครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะพระ มีจำนวนจำกัดนะครับ ผมจะให้ อ่า พระที่ผมเนี่ยนำมาเสนอเนี่ยอย่าว่าแต่ครอบครองนะครับแค่จะหาชมยังหายากเลยครับ พระที่
อืม
นำมานี้ถ้าคนไม่มีบุญไม่มีบารมีไม่มีวาสนาเนี่ยหมดสิทธิ์ไปเลยนะครับมีจำนวนจำกัดนะครับมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดชุดเองครับ
มีแค่เจ็ดชุดนะคะพี่
ครับเจ็ดชุด
มีแค่เจ็ดชุดนะคะท่านผู้ชม
เจ็ดชุดนะครับ
นี่ใครจะมาจับจองรีบเลยนะคะคือมีแค่เจ็ดชุดมีจำนวนจำกัดนะคะ
ครับ ครับ
อืมคือสวยงามมากนะคะ
อ่ะ ครับ งั้นผมมาสวัสดีนะครับ